สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามารู้จักเคล็ดลับง่ายๆนะครับ ที่ทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยมีการเล่นลูกสั้นที่ดีขึ้นได้ ไปดูกันครับ ตำแหน่งมือตอน set up เนี่ยครับมีผลต่อแนวสวิงพอสมควรเลย ถ้าเกิดเรายืนแล้ว set up เนี่ยตำแหน่งมือเนี่ยเหมือนกับเวลาเราตีปกติ มือเนี่ยมันจะอยู่ห่าง แล้วมีโอกาสที่พอ backswing แล้วเนี่ยไม้มันจะเข้าหาตัวได้ง่ายนะครับ คราวนี้ลองปรับดูให้มือเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวมากยิ่งขึ้น แนวสวิงที่ออกไปครับมันมีโอกาสที่ไปตามเท้านะครับ เท้าซ้ายต่ำกว่าเท้าขวา เพื่อที่ให้แนวสวิงเนี่ยมันเป็นออกแนว out to in หรือ outside in พอยืนอยู่ใกล้นะครับ พอ back swing มาเนี่ยมีโอกาสที่ยกมันมากขึ้น ลงมาก็จะเป็นแนวเฉือน พอตีออกไปลูกก็ตก และหยุดได้ง่ายขึ้น ลองเทียบดูนะครับ มีอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปในตำแหน่งมือ ตำแหน่งมือครับ นอกจากที่ให้มันใกล้ตัวแล้วเนี่ย ก็ไม่ควรจะให้มันออกไปท่านี้นะครับ หรือว่ากดเนี่ยมือไปทางซ้ายมากเกินไป นักกอล์ฟเก่าๆหลายๆคนนะครับ ชอบกดไปทางเนี้ย แล้วก็ตีแบบเคาะเคาะ ถ้าเกิดเขาทำได้เนี่ย คือความสม่ำเสมอเขาสูงมากแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราทำเนี่ยครับ มันมีโอกาสที่จะ อันนี้โชคดี มันมีโอกาสที่จะชึก เพราะว่าเวลาที่มันลงมาเนี่ย มันลงมาที่สันเหล็ก มันไม่ใช่ลงมาที่ข้างใต้ท้องเหล็กนะครับ สวิงที่ดีเนี่ยมันควรจะเฉี่ยวออกไปเฉยๆ ไม่ใช่ควรจะสับเข้ามา นี่คือเรื่องแรกครับ ตำแหน่งมือ อย่างที่สองเลยครับ เป็นอะไรที่ผมพูดเมื่อกี้แล้วนิดนึงนะครับ คือแนวสวิง แนวสวิงครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามอ่ะ ผมอยากให้เป็นแนวสวิงแบบ out to in หรือ outside in เพื่อทำให้ลูกเนี่ยครับ มันตกแล้วมีสปิน ตกแล้วอยู่ได้ ลองฝึกรักษาหน้าไม้ให้เปิดดูนะครับ เวลาที่ตี เวลาที่ชิปเข้าหาเป้า หลายๆคนนะครับ ชิปแล้วจะมีการปิดหน้าไม้ ลูกที่ตกไปก็วิ่งเยอะ ลองฝึก ให้ชิปแล้วเนี่ย หน้าไม้เนี่ยยังเปิดอยู่ มันช่วยส่งผลนะครับให้มีสปินแล้วก็ ควบคุมทิศทางของลูกได้ง่ายขึ้น ลองมาฝึกจับวีคในการเล่นลูกสั้นกันดีไหมครับ จับวีคคืออะไร จับวีคอะครับคือมือซ้ายเนี่ยจะหงายมากกว่าเดิม กลับกันมือขวาจะคว่ำขึ้น การทำงานของข้อมือเนี่ยครับ จะทำงานได้น้อยลง พอเวลาตีไปแล้วเนี่ยครับมันก็จะช่วยทำให้ หน้าไม้จะหงายตอนโดนลูกตกแล้วมีสปินมากขึ้น ลองดูนะครับ ลดการใช้แขนเพิ่มการใช้ตัวดีกว่าครับ นักกอล์ฟสมัยเก่าหลายๆคนเนี่ย พอเวลาเล่นลูกสั้นเนี่ยข้างกรีน ระเบิดทรายหรือว่าต่ำกว่าห้าสิบเนี่ยเขาใช้การทำงานแขนเยอะ แต่นั่นน่ะเขาตีมาหลายปีละ แต่ถ้าเกิดเรายังตีไม่เยอะครับลองปรับมาใช้การทำงานของตัวเพิ่มขึ้นดู สมัยก่อนเนี่ยขึ้นแล้วลง แต่ถ้าเกิดลองปรับครับ ขึ้น แล้วหมุนตัวกลับ ความแน่นอนเนี่ยจะเยอะกว่าเดิมเยอะเลย เราเรียนรู้กันมาอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเวลาเซตอัพลูกสั้นเนี่ยน้ำหนักตัวเนี่ยควรจะอยู่เท้าซ้าย มากกว่าเท้าขวา แต่ว่า มีนักกอล์ฟหลายๆท่านครับ พอน้ำหนักตัวอยู่ซ้ายเนี่ย พอ backswing เนี่ยพอ backswing มาแล้วพยายามน้ำหนักให้ซ้ายมามากขึ้น มันทำให้เวลากลับมาเนี่ยครับน้ำหนักตัวเนี่ยมัน vert กลับมาที่เท้าขวา ทำให้ตีลูกไม่ได้ backswing ที่ดีครับน้ำหนักเท้าซ้าย อ่าเซตเจ็ดสิบสามสิบก็ได้ พอ backswing มาแล้วเนี่ย มันจะมีการถ่ายมาที่เท้าขวาอยู่นิดหน่อยเท่านั้นพอ เนื่องจากไม้เนี่ยไปด้านนู้นแล้ว พอถ่ายมาที่เท้าขวาแล้วเนี่ยครับ มันก็ทำให้ตัวเนี่ยมันทรงตัวได้ พอเวลากลับมาเนี่ยก็เพิ่มน้ำหนักเข้ามาที่เท้า ซ้ายต่อไปได้ ลองเช็คดูตัวเองนะครับว่าขึ้นมาแล้วน้ำหนักมันทิ้งเพิ่มซ้ายมาหรือเปล่า แค่นี้พอ ผมถามง่ายๆเลยว่าท่านนักกอล์ฟเนี่ยใช้มือไหนในการชิป ไม่มีข้อไหนผิดครับมือซ้ายก็ได้มือขวาก็ได้ แต่ขอให้รู้สึกให้ได้ว่ามันที่มีมือข้างที่เราใช่เท่านั้นพอนะครับมือซ้ายชิปออกไปมือขวาชิปออกไป ฟีลลิ่งนั้นอะ ลองซ้อมดู เพื่อที่หาให้ได้ว่ามือไหนที่ใช่สำหรับคุณ โดยปกติแล้วครับ การเล่นลูกสั้นรอบกรีนเนี่ย นักกอล์ฟจะเล่นกันอยู่สอง สองแบบ แบบหนึ่งคือใช้เวทตัวเดียว เล่นทุกตำแหน่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตกเยอะพื้นที่ตกน้อยก็จะโยนเข้า หรือแบบหนึ่งเนี่ย จะเล่นเวทตามระยะ ถ้าเกิดระยะไกลหน่อยมีพื้นที่ตกเยอะก็อาจจะเป็นเหล็กเจ็ดเหล็กอะไรพวกนี้ไปเลย หรือว่าเหล็กเก้าหรือ pitching ถ้าเกิดระยะสั้นที่ที่ที่ตกน้อย ก็จะเป็น sand wedge หรือว่า lob wedge ไป แต่ว่าบางสภาพอะครับ พื้นที่อย่างเนี้ย อย่างที่ผมยกตัวอย่างมาเนี้ย เป็นพื้นที่ที่แบบข้างๆทราย นักกอล์ฟหลายๆคนเนี่ยครับ อาจจะเคยเจอสภาพนี้ คือพอข้างๆทรายแล้วเนี่ย มันจะมีทรายขึ้นมาอยู่เยอะเลยนะครับ หรือว่าเป็นพื้นที่ที่แบบเรียบมาก อาจจะเกิดจากการที่เวลาเล่นหน้าฝนแล้วเนี่ย ตรงนั้นอ่ะ มันเรียบ แล้วพอโดนโคลนเข้าไปนิดนึงเนี่ย มันก็กลายเป็นเรียบลืดไปเลยนะครับ พอเล่นแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเล่นเหมือนเดิมนะครับ เล่น lob ตัวเดียวเหมือนเดิม มันอาจจะชึกอย่างนี้ได้ ลองเปลี่ยนดูครับ ลองเปลี่ยนเป็นใช้เหล็กหน้าตั้งดู อาจจะเป็น pitching ก็ได้ หรือว่าเป็นเหล็กเก้าเหล็กเจ็ดเลยก็ได้ ชิป มันทำให้ช็อตที่เราชึกหรือว่าที่เราหลังลูกเนี่ยน่ะหายไปได้ ลองดูนะครับ เปลี่ยนเป็นเหล็กหน้าตั้ง อีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่อาจจะทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยชิปดีขึ้นได้ นั่นคือการยืนนะครับ การยืนปกติโอเค เราเข้าใจอยู่แล้วว่าให้เท้าซ้ายต่ำกว่าเท้าขวาคือยืนเปิดนะครับ แต่ว่าลองให้ปลายเท้าทั้งสองข้างนะครับ เอนเข้าไปหาเป้ามากยิ่งขึ้น สาเหตุที่ผมบอกว่าให้ยืนให้ปลายเท้าเนี่ย เปิดเข้าหาเป้ามากยิ่งขึ้นเนี่ย เพราะว่าพอเวลาเราชิปไปแล้วเนี่ยครับ เราชิปลูกออกไปแล้วเนี่ย ตัวเราอาจจะไม่ติดนะครับ แล้วเปิดเข้าไปได้ ถ้าเกิดเรายืนอ่ะเท้าซ้ายต่ำกว่าเท้าขวาปกติ บางทีพอชิปไปแล้วเนี่ย ติด บางคนเนี่ยครับ อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ก้นเขาเนี่ย ดันกลับมาทางด้านขวาเลยนะครับ อย่างเงี้ยบางคนเขามันติดไงครับนะมันไปต่อ บางทีมันไปต่อไม่ได้นะครับ ลองปรับให้เท้าเนี่ย มันเปิดมากขึ้นดูสักไม่เกินสามสิบองศาครับยี่สิบองศาสิบห้าองศาอะไรพวกนี้แค่พอละนะครับ ปล่อยตัวเปิด อย่างสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยที่ผมอยากให้ลองฝึกดูเนี่ยคือการลองขึ้นให้สั้น backswing ให้สั้นดูนะครับเวลาชิป เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยครับพอเวลาขึ้นเนี่ยผมเห็นระยะสั้นๆนี่เอง จะขึ้นเยอะ แล้วพอเวลาลงมาเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะลง มันก็ ชึกอยู่แค่นี้ ลองฝึกดูครับ อันเนี้ยผมอยากให้ฝึกในสนามซ้อมมากๆเลย ฝึกให้ขึ้นให้สั้น เพื่อที่เวลาลงเนี่ยมันกล้าที่จะตีผ่านลงมาได้ ขึ้นให้สั้นแล้วกล้าที่จะส่งผ่านไปให้ได้ ตอนแรกเลยเนี่ยครับผมจะใช้ชื่อว่าตึ๊ดๆสิ่งที่นักกอล์ฟมือสมัครเล่น ผิดพลาดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับผมรู้สึกว่าเฮ้ย การเล่นลูกสั้นเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ จะเป็นอะไรที่ตายตัวนะ ความผิดพลาดอย่างเงี้ย แต่คนเนี้ยทำได้ดีคนเนี้ยทำจนชินแล้ว ฉะนั้นอ่ะ มันไม่มีอะไรที่มันผิดพลาดแต่ว่าอยากให้ลองเอาไปลองทำดูดีกว่า เผื่อว่าการเล่นแบบนั้นแบบนี้จะทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ย เล่นได้ดีขึ้น การเล่นลูกสั้นดีขึ้นการชิปดีขึ้น ก็ฝากไว้ที่นี่แล้วกันครับ เจอผม Pro Pop ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ